สำนักสงฆ์บ้านดอนไม้งาม ตำบลปราสาท อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ขอเชิญชวนสาธุชน ร่วมสร้างบุญกุศลใหญ่ โครงการต่อเนื่อง ศูนย์พัฒนาสถานปฏิบัติธรรม สาขาวัดกลาง พระอารามหลวง ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพตกแต่งองค์พระสมเด็จ องค์ปฐมมหาจักรพรรดิ จองเป็นเจ้าภาพพระเนตรหรือดวงตา จองเป็นเจ้าภาพอุณาโลมตรงหน้าผากทำจากพลอยแดง เจ้าภาพสี เจ้าภาพอื่น ๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ ตามกำลังทรัพย์ ตามกำลังศรัทธาของท่าน ท่านสามารถบริจาคร่วมสมทบบุญได้ทุกวัน เพื่อให้การดำเนินงานสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมมหาจักรพรรดิสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ เพื่อให้คงไว้ในพระพุทธศาสนาสืบไป หลังจากตกแต่งองค์พระเสร็จเรียบร้อย จะได้กำหนดพิธีมหาพุทธาภิเษก โดยจะได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมเข้มขลังจากทั้งสี่ทิศ นั่งปรกอธิษฐานจิต และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตรอบองค์พระ 89 ลูก เป็นอุโบสถกลางแจ้ง ภายในลูกนิมิตมียันต์นกคุ้ม มีอานุภาพ คุ้มชะตา คุ้มดวง คุ้มวาสนา คุ้มตระกูล ลูกนิมิตเอก 1 ลูก 5,000 บาท ลูกนิมิตอรหันต์ 8 ทิศ 8 ลูก ลูกละ 3,500 บาท ลูกนิมิตบริวาร 80 ลูก ลูกละ 999 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ 0879789798 ผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 1991461201 ชื่อบัญชีพระชาลี ภักดีแพง เกิดมาทั้งชาติ มีโอกาสสร้างบุญใหญ่ ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมมหาจักรพรรดิ ณ สำนักสงฆ์บ้านดอนไม้งามในครั้งนี้ ได้บุญบารมี มหากุศลใหญ่